สวัสดีค่ะ เอาคาวาอี้คาวาอี้ วันนี้เรามากินข้าวนอกบ้านกัน วันนี้เรากินอะไรครับบิ๊กไบค์
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ นี่แม่จะบอก นี่มาดู เด็กๆมาดู กำลังเปิดเตาละ เป็นไง
แจ่วฮ้อน
อ้าวเก่งมาก รู้แล้วว่าคือแจ่วฮ้อน อันนี้เป็นการ
ไอเจ้าแห้ว
แจ่วฮ้อน อันนี้เด็กๆเริ่ม
แจ่วฮ้อน
เริ่มฝึกที่จะเรียนรู้วิธีการอะไร
ไม่รู้ทำกับข้าว
ทำกับข้าวถูกต้อง ดำรงชีพนะ วันนี้เรามีอะไรบ้างพี่ใบ
การทำกับข้าวด้วยการใช้ถ่าน
อ่า
เตาถ่าน
อ่า นี่เราใช้เตาอะไรพี่ใบ
ไม่รู้
เตาถ่าน เตาถ่านถ่านมีสีอะไร
สีดำ
ถูกต้องครับ เก่งมากเล
ทำมาจากอะไรถ่าน
ย
ไม่รู้
ทำมาจากไม้
อืมทำ
เอาไม้ไปเผา
ไม้ไปเผาแล้วมาสร้างใหม่
ไม่ไปเผาแล้วกลายเป็นก้อนถ่าน
เห็นไหมพ่อเริ่มสอน เอาไม้ไปเผาแล้วเป็นก้อนถ่านบาร์บี้ บาร์บี้ได้เล่นถ่านไหมเมื่อตอนเย็น ดำเลย ใช่ไหม
อืมพอน้ำมีไง
ครับได้ครับ ค่อยๆหมุนสิลูก ต้องรู้จักเอาตัวรอดเนาะ เปิดฝาขึ้นก่อน ไอ้ใช่ ถูกต้อง นั่นไง นั่นไง เด็กๆต้องเริ่มรู้จักเอาตัวรอด
กินข้าวนอกบ้านยุคโควิด
มันข้าวบ้านยุคโควิด อย่าเพิ่งสนุกสนานคอค่ะ เดี๋ยวค่ะ คุณค่ะ พี่ใบเทบาร์บี้เห็นไหม เติมน้ำให้น้องด้วยลูก บาร์บี้เปิดฝาให้พี่ใบเติมน้ำให้ลูก ค่ะ ช่วยเหลือตัวเองนะคะ
หยุดก่อนหยุดก่อนเตรียมเกินไปเดี๋ยวหนัก
ไปได้อยู่ พี่ใบเขาชอบ
พอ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 
พอก่อนครับลูก เออ มันปิ่ม
เปิดให้หน่อย
อ่ะพี่ใบเปิดให้ พี่ใบเติมให้น้องได้ พี่ใบเติมให้น้องหน่อยลูก
พี่ไว้เปิดได้สิ
อืม ครับ
ฝานี้พี่ไว้เปิดได้อันนี้จะเติมเอง
อ่ะให้น้องเติมเอง
ไม่ไม่
มันจะหกใส่กันนะ
ฝึกฝึก ฝึกให้น้องช่วยเหลือตัวเองลูก
มันหก
อ่ะอ่ะฝึกให้น้องช่วยเหลือตัวเอง
ทำไมหลุดอ่ะ
อ่ะช่วยเหลือตัวเอง
หกจริงนะ
น้องทำได้อยู่ ไม่เป็นไร หกก็นิดหน่อย เดี๋ยวเช็ดได้
มันหกใส่ขาพี่บิ๊กไบค์
พี่ไว้หลบ
วับ เนี่ย
โอเค เดี๋ยวไปเช็ด
เนี่ยมันหก
พี่ไบค์เข้าไปเอาทิชชู่ครับ
ต้องลองให้พี่ไปทำ
เดี๋ยวให้ลองพี่ไบค์ทำดู
พอแล้ว
อ้าว เก่งมาก
พอแล้วเต็มแล้ว
อีกนิดนึง อีกนิดนึงได้อยู่ เขาชอบเต็ม สองคนนี้เขากิน
พอ
พอแล้วลูก โอเคครับ น้องหมุนเองค่ะ อาบี้ อ่า
เต็มเต็มสหน่อยมั่ว
ใส่จุกก่อนลูก ได้ไหมนะ ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ว่าไม่ได้แน่เลย เดี๋ยวต้องให้พ่อช่วย อีกทีนึง
ไหนมาดูสิ
บิ๊กไบค์ครับ อันนี้คืออะไรครับ
สูตรไม่ขึ้นหรอกนะ
ช่วย ช่วยบอกเพื่อนๆหน่อยสิ
หมูครับ
มามา
หมูครับ หมูสไลด์ใช่ไหม นี่ก็หมูสไลด์ นี่ก็หมูสไลด์ นี่คืออะไรครับ
หมูสไลด์ทั้งหมดเลย
ครับ แล้วอันนี้อะไรครับ
จะวัดเผา
แจ่วฮ้อนน้ำจิ้มใช่ไหม น้ำจิ้มแจ่วใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวแม่จะคนให้ดู แม่ใส่อะไรบ้างพี่ใบรู้ไหม มา แม่จะสอน มานี่ อันนี้คืออะไรรู้ไหมใส่ผักด้วย
ใส่ผักด้วย
อันนี้คือข้าวคั่วนะลูก ข้าวคั่วนะ อันนี้คือข้าวคั่วพี่ไว้มาดูก่อนค่ะบาร์บี้ดูใกล้เกินแล้วค่ะ อันนี้คือข้าวคั่วนะบาร์บี้อย่าเพิ่งหยิบค่ะข้าวคั่ว
ข้าวคั่วเหรอ
อันนี้คืออะไรกระเทียมสับ
กระเทียมสับ
มี
ผัก
ผักก็จะมีในส่วนของอันนี้คือแม่จะสอนนะ มันคือใบมะกรูดสับซอย ใบมะกรูดซอยนะลูกหอมนะ มีพริกสับด้วยนะพริกป่นอ่ะคนให้เข้ากันก็ได้กินแจ่ว
โอ้ย ตูดเปียกหมดแล้ว
เอาบาร์บี้คนให้แม่หน่อย คนเบาๆนะคะ ก็จะได้แจ่วสุดแสนสุดแสนสุดแสนอร่อยและแซ่บ อันนี้เป็นแจ่วของ อ่าแจ่ว สูตรสุกี้ธรรมดา
จะโดนแบนไหมเนี่ย แชร์
<laughs>
แชร์
พ่อมีเอา
เครื่องดื่มแชร์เนี่ย
ไม่เป็นไร
เป็นการโฆษณา
เราไม่ทำให้โดนให้เห็นค่ะ เพราะว่าเ
แชร์โฆษณา
ส้มตำ
ป็นช่องสำหรับเด็กนะคะ เพื่ออย่างน้อยให้เด็กได้เรียนรู้วิธีการดำรงชีพใช่ไหมครับพี่ไบร์ทช่วยเหลือตัวเองได้ใช่ไหมครับลูก อันนั้นล้วงอะไรเอ่ย แตนแดนอะไรอะ
โฆษณาเครื่องดื่มไม่ได้นะโดน
น้ำก้อน
โดนเล่นเลย
น้ำก้อนภาษา
น้ำแข็ง
อ่าถูกต้องน้ำแข็งภาษาไทย น้ำก้อนภาษาอีสาน เอ้ยภาษาลาวเลย แล้วว่ามีอะไรเนี่ยลูก พี่ไบร์ทรู้จักไหม
น้ำก้อนภาษาอะไร
ภาษาลาวเลยอะสาธารณรัฐประชาชนลาว นี่พี่ไบร์ทนี่คืออะไร กะหล่ำปลี
กะหล่ำปี
อันนี้คืออะไรรู้ไหม
ระวังโดนนะครับ
ระวังดูนะครับ ผักอะไร
สวย
ผักสวย มันคือผักอะไรรู้ไหม ขึ้นช่าย อันนี้ผักชีใบเลื่อย มาดูมันเหมือนใบเลื่อยไหม เห็นไหมมันเหมือนใบเลื่อยนะ
เหมือน แม่มันเหมือนผัก
เออเห็นไหมมันเหมือนใบเลื่อย อันนี้ต้นหอม อันนี้อะไรเอ่ยลูก ผักกาด
ผัก
ได้ดูด้วยนะ จะได้สอนน้องบาร์บี้ดูนะคะ อันนี้อะไรคะ ผักกาด พูดสิคะ ไป
กัด
ผักกาด เดี๋ยวพ่อใส่ผักเลย แล้วก็มีคะน้า แล้วก็มีอะไรเนี่ย รู้ไหม เห็ดเข็มทอง แล้วก็มีวุ้นเส้นด้วยนะ ขาดไม่ได้เลย ตอนนี้พ่อจะเริ่ม เตรียมอาหารให้เรากินกันแล้ว ตอนนี้เราล้างมือกันสะอาดแล้วนะคะ เราสามารถที่ จะกินทำกินได้เลย โดยที่แบบ ก็มือเราเนาะ <laughs> อ่า
ดูนะ
เราล้างมือแล้ว
เออ
น้ำกำลังเดือดเลย
โอ้
ตรงที่ที่ไม่มีแก๊สเราอาจจะต้องใช้เชื้อเพลิงแบบธรรมชาติก็คือถ่านนะลูก เพราะมันไม่สามารถเปิดแก๊สได้ถูกไหม ก็ต้องสามารถที่จะก่อไฟแล้วก็
แม่น่าอะไร
ใช้เชื้อเพลิงแบบถ่านได้ น่าอร่อยจริงๆ บาร์บี้คนให้แม่เหรอคะ น่าอร่อยจริงๆด้วยล่ะ ใช้ใช้อะไรคนน่ะ รู้ไหมมันคืออะไร
ตะเกียบ
ถูกต้อง เอาบาร์บี้ไม่เป็นไรค่ะหกเลย
เกียบเด็กเขา
เดี๋ยวตะเกียบเด็กมันมีอีกอันหนึ่งอยู่ เดี๋ยวแม่เอาให้ครับ เป็นเป็นไม้ดีกว่า
ไม่ เขาเรียกว่า อันนี้เขาเรียกว่าตะเกียบเหล็ก
อ๋อ ตะเกียบสแตนเลส มันเป็นสแตนเลสนะลูก ไม่ใช่เหล็กเนาะ
เพราะว่ามันเหมือนเหล็ก
อันเดียวกันแหละ
มันคล้ายเหล็กใช่ไหม
สแตนเลสก็คือเหล็ก
เหล็กแบบไหน
มันเป็นเหล็กที่เขาทำให้บริสุทธิ์
แข็ง
อืม
ทำไมไม่เก็บมา
โอเค โอเค โอ้ เนาะ เห็นไหม พ่อก็จะมีความรู้ด้าน
เหล็กมัน
raw material ค่อนข้างเยอะ
เหล็กมันอาจแตกได้หมุนยนต์
หุ่นยนต์มีเหล็กเยอะไหมอะลูก
เหล็กเยอะมากเขาสร้างนานมาก เขาจะพาเอาหุ่นยนต์ตัวนี้ไปต่อสู้แต่ว่าสู้ไม่ได้
อืม
เหล็กแตก
ระวังเผ็ดนะบาร์บี้
อืม
เขาสู้ไม่ได้
ซ่อมแซมได้ไหมอะ
ถ้าตัวเล็กเกินเขาเขาอาจโดนคนเหยียบเหยียบเข้าไปเหล็กแตก
อือฮึ
จับตัวใหญ่เหล็กแตกเหมือนเดิม
ไฟมันไม่แรงเหมือนร้าน
<laughs> กำลังขึ้น หุ่นยนต์กินอะไรพี่ไว้
เว
หุ่นยนต์กินน้ำมัน
้
หุ่นยนต์กินน้ำมันเก่งมาก
ประจบ น้ำแข็งกินเล่นเนี่ย
<laughs>
อะไร
ร้อนไงอากาศร้อนพี่ไว้ก็เลยกินน้ำแข็งเล่น ดื่มน้ำได้นะลูก จะได้ดับร้อนเนาะ โอเค สำหรับกิจกรรมครอบครัว
ถือว่าซื้อโต๊ะมานี้ตัวนี้มานี่แบบคุ้มมาก
เกี่ยวกับ ใช่ไหม เกี่ยวกับการทำอาหารหรือประกอบอาหารที่บ้าน ห่างไกลเชื้อโรคเนาะ ไม่ไปแพร่เชื้อโรคข้างนอกด้วยใช่ไหมคะ ถูกต้องไหมคะ
ต้อง
ถูกต้องบาร์บี้บอก ถูกต้องไหมคะบาร์บี้
ถูกต้อง
บ้านเรามีเด็กมีคนแก่เราก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
ถูกต้อง ใช่ มีเด็กแล้วก็มีคนแก่เหมือนที่พ่อว่าเราต้องค่อนข้างที่จะต้อง safe พอสมควรเนาะ ก็ทำกินเอง
แม่กินผัก
ค่ะ กินผักมีประโยชน์ร่างกายจะได้แข็งแรง
แม่เซฟคืออะไร
safe คือป้องกันปลอดภัย
ปลอดภัย
โอเคไหมครับ อ่า เด็กๆ ขอบคุณและสวัสดีด้วยค่ะ ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีครับด้วย
กินข้าวก่อน
ครับก่อน สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ มือเนี่ยสวัสดีสวยๆบ๊ายบายสวยมากเลยนะอ่ะโชว์เพื่อนๆหน่อยค่ะ
สวยๆสิ
โชว์เพื่อนหน่อยไหว้สวยๆโชว์เพื่อนหน่อย นี่เพื่อนๆมองอยู่ เพื่อนๆกำลังดูบาร์บี้อยู่เลยนะ ขอบคุณค่ะสวยๆสิคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วมือด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก้มหัวด้วยค่ะ
สวยๆ
แม่ครับมีคนมาดู
ขอบคุณค่ะ เก่งค่ะ
มาดูบิ๊กไบค์เอาโควิดออกไปกี่คน
วันนี้เจ็ด
หกสิบคนแล้ว
หกสิบเจ็ดสิบคนแล้วค่ะ เป็นไง โอเคไหม
โอเค
ขอบ
ดีใจมากขึ้น
ดีใจมากขึ้น ขอบคุณครับด้วยสิ ขอบคุณนะครับ ที่ฝาก ที่ติดตาม ทำไง ทำไงก่อน
โอเคครับ
ที่ติด
บ๊ายบาย
ที่อะไร ที่ติดตาม ช่อง Big Bike กับบาร์บี้นะคะ เย้ บายบาย ขอบคุณค่ะ